สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค ส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่อท่านอายุ 101 ปีแล้วนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลนะครับก็นะครับ 097-019-5618 นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือนะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับ หรือเพจนะครับ ซึ่งนะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับเพจทำกี่เพจก็หายนะครับ ดังนั้นนี่ก็นะครับติดตามที่ Facebook ส่วนตัวนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ เรามีเก็บปลายทางให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะร่วมบุญนะครับ สร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อนะครับ ก็นะครับหมายเลขบัญชีขึ้นให้ตามนี้เลย นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวัตถุมงคลนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ซึ่งเห็นอยู่นี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นนะครับตำนาน วัดห้วยด้วนเลยนะครับ จริงๆแล้วยังมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่มันวางไม่หมดนะครับ ดังนั้นช็อตนี้นี่เอาตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ไล่มาทีละเล่มเลยนะครับเพื่อน เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นนะครับมีดครูรุ่นมหาปราบนะครับปี61นะครับ หรือนะครับมีด นะครับมหาปราบศาลาแตกนั่นเองนะครับ มีดรุ่นนี้นี่นะครับได้รับการสร้างถือว่าน้อยเลยนะครับ อย่างไม้พยุงแบบนี้นี่นะครับจะสร้าง นะครับ100 เล่มเท่านั้นนะครับ ไม้พยุงเนี่ยนะครับจะมีความพิเศษตรงที่นะครับ ลายไม้จะสวยงาม นะครับ แล้วก็ เป็นไม้มงคลแล้วก็เป็นไม้ที่มีราคาแพง นะครับ ยันที่ต่อก็จะเป็นยันครูนะครับ ก็จะมี นะครับตะกรุดอย่างเล่มนี้ก็จะเป็นตะกรุดทองเหลืองนะครับ นะครับ มีดมหาปราบสลาแตะนะครับ ตอนนั้นก็จะไม่มีการให้จองนะครับแต่จะให้ทำบุญที่วัดกันเลยนะครับ ถือว่าเป็น วาระพิเศษนะครับ ฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อนะครับ8 รอบณตอนนั้นเลยนะครับ คนนี้แห่กันไปนะเพราะว่าไม่ได้มีการจองนะครับก็กะว่านะครับไปเช่าบูชากัน นะครับใครดีใครได้ประมาณนั้นนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นนะครับไม้หอสวดมนต์นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับ99 เล่ม จะรันหมายเลขนะครับ1ถึง100ก็คือไม้พยุงนะครับ101จะถึง199ก็จะเป็นนะครับไม้หอสวดมนต์นะครับ สภาพสวยทั้ง2เล่มนะครับมีซองเดิมแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ ซองเดิมแบบนี้เลยนะครับถือว่าเป็นมีดที่ค่อนข้างที่จะประสบการณ์สูง นะครับ มวลสารเนี่ยจะมีผงพายเทพกุมารด้วยนะครับ ถือว่าเป็นมีดที่ตรงตามตำราที่สุดอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่นะครับนักสะสมลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเสาะแสวงหากันมานานแล้วเป็นมีดรุ่นที่นะครับ มีความต้องการเนี่ยไม่น้อยกว่ารุ่นใดๆเลยนะครับ ใครที่มีรุ่นนี้นี่ ถือว่าหล่อเลยนะครับบอกเลยนะครับจำนวนการสร้างที่น้อยนะครับประสบการณ์ไม่แพ้รุ่นใดแล้วก็ความต้องการเนี่ยนะครับแล้วก็ความหายากเนี่ยนะครับไม่แพ้รุ่นใดเหมือนกันเลยนะครับ ต้นๆนะครับติดอันดับต้นๆนะครับ มีดที่ ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์สูง แล้วก็มีคนหาเยอะๆเนี่ยก็จะมีเริ่มจากนะครับ หอฉันปี59พัดไพศาลปี59นะครับแล้วก็จะมานะครับหอระฆังนะอย่างนี้หอระฆังก็แบบนี้นะครับ หอระฆังนี่อย่างนี้ก็จะเป็นสาริกานะครับสร้าง500เล่มนะครับประสบการณ์สูงนะครับปลูกเสก4 วาระครับ1ไตรมาสนะครับ ก็จะมีหอระฆังแล้วก็8รอบแบบนี้นะครับนี่นะครับปี60นะครับ ใบเล็กน้ำพีเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะ หายากนะครับมีประสบการณ์สูงนะครับถือว่าเป็นมีดระดับหนึ่งด้วยนะครับ นี่ครับหอฉัน นี่เลยนะครับ มีดที่เป็นตำนานก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับ หอฉัน นะครับพัดไพศาลนะครับหอระฆัง8รอบเสาร์ห้า ปี 60ไตรมาสปี 60มหากาฬปี 60นี่นะครับที่กล่าวมาเนี่ยข้างต้นนะครับพอมาปี 61 ก็จะเป็นพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปี 61นะครับ แล้วก็นี่นะครับมหาปราบปี 61นะครับ แล้วก็อีกหลายๆรุ่นนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเป็นมีดวาระของวัดเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นประมาณปี 59 60 61 62 ประมาณนี้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับและนับวันยิ่งแต่จะหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมถึงต้นปี 63 ด้วยนะครับบางรุ่นเนี่ยนะครับหาไม่ได้เลยนะครับมีดวัดปี 63 เนี่ยเกดีนะครับเอาจะแท้เนี่ยก็หายากเลยนะครับ หายากนะครับมีดของหลวงพ่อณปัจจุบันนะครับเพราะว่านะครับ ไม่มีใครมาโปรโมทนะครับแต่โด่งดังจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับ ผมเนี่ยรู้สึก ได้นะครับแล้วก็มีความภาคภูมิใจมากนะครับที่ได้ทำคลิปเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อนะครับเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหานะครับลูกค้าที่เช่าหาไปเนี่ยนะครับมีประสบการณ์ดีๆมาเล่านะครับอธิษฐานได้นะครับมาเล่าให้ฟังนะครับมันก็เป็นความภูมิใจนะครับ แข่งบุญแข่ง วาสนากันมันแข่งยากนะครับดังนั้นนี่เวลาผมปล่อยเช่าเนี่ยผมไม่กลัวนะครับว่าใครจะเช่าไปแล้ว นะครับร่ำรวยเงินทองนะครับมีความสุขความเจริญเนี่ยผมไม่ได้กลัวเลยนะครับผมไม่ได้สนใจตรงนั้นนะครับผมมีหน้าที่เผยแพร่นะครับแล้วทุกครั้งที่รับโทรศัพท์หรือพิมพ์คุยข้อความเนี่ยนะครับก็บอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นี่ผมตื่นเต้นดีใจด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ได้รับบารมีมาเยอะแยะเลยนะครับจากหลวงพ่อนะครับ ดังนั้นนี่นะครับถ้าที่ดูคลิปแล้วเนี่ยนะครับศึกษานะครับดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับแล้วก็ไม่เช่าหาที่ร้านไม่ว่าอะไรเลยนะครับดูไปเลยครับดูกี่คลิปก็ดูได้นะครับ ทักมาสอบถามเก๊แท้แนะนำได้นะครับไปเช่าที่อื่นก็ได้นะครับไม่สนใจนะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ถ้าอยากจะสนับสนุนช่องของเรานะครับไว้ใจกันก็เช่าหาทักมาได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับอย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่นะครับ ก็จะเป็นรูปปี 62 นะครับใบใหญ่นะครับดูจากมือผมนะครับนี่นะครับ ผมยังไม่ได้วัดว่ากี่นิ้วนะครับ เป็นบานที่ค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยนะครับนำมาทั้งหมดนะครับ5ใบนะครับ มาใส่กรอบไว้เป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นรูปที่ออกปี 62 นะครับแต่ว่าพรรษาของหลวงพ่อเนี่ยนะครับน่าจะบวช เพิ่งบวชอยู่ไม่กี่พรรษานั่นเองนะครับเป็นรูปเก่านะครับ ที่พิเศษนะครับรูปบานนี้นะครับนี่เลยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือ นะครับ ด้านหลังนี่เองนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ จะเป็นลายมือ หลวงพ่อแท้ๆทั้งหมดนะครับ นี่นะครับใครที่อ่านออกนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นจีวรแท้ๆของหลวงพ่อแล้วก็รอยจาน แท้ๆของหลวงพ่อนะครับแล้ว เขาบอกว่าคำนี้เนี่ยเป็นภาษา ของภาษาบาลีนะครับที่แปลว่ารวยนะครับนี่นะครับมีอยู่2บานเป็นแบบนี้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นนะครับตัวมินะครับหัวใจยอดศีลแล้วก็นะครับ โอ้ผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องยันนะครับแต่รู้ว่านะครับสุดๆนะครับ นะครับนี่ รูปบานนี้นี่นะครับใส่กรอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ใครสนใจนะครับสอบถามราคากันได้นะครับทักแชทมาได้เลยนะครับเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นของดีของหายากนะครับ ช่วงหลังมานี้ก็ค่อนข้างที่จะบุกหนักนะครับ นี่เลยนะครับ มีประสบการณ์สูงนะครับมีแล้วหล่อเลยครับคือ หนึ่งในหลายๆรุ่นนะครับต้องมีมหาปราบนะครับ มีแล้วไม่ต้อง มีอะไรก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับใครที่มีอยู่แล้วก็ภูมิใจไปเถอะนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับหอระฆังนะครับ8รอบเราก็มีนะครับหอฉันเราก็มีนะครับ นี่นะครับเอาแบบ 2.5 นิ้ว8รอบเราก็มีนะครับ หรือจะเอาแบบเหล็กอาถรรพ์ที่หารุ่นแรกไม่ได้ก็นี่ครับฉลองระฆังปี63นะครับ 2.5 นิ้วแบบนี้นี่นะครับใบเหล็กอาถรรพ์นี้ก็นะครับ คุ้มครองป้องกันนะครับราคาเบานะครับในบรรดามีดที่มีพุทธคุณสูงนะครับครูแรงเนี่ยนะครับ ถ้าจะเอาแบบราคาเบาๆเนี่ยจับต้องได้เนี่ยผมแนะนำนะครับฉลองหอระฆังปี63นี่เลยนะครับ นี่นะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับ นี่นะครับ แก้การถอนได้ดีนะครับมีผู้นำไปใช้มีประสบการณ์เยอะแยะเลยนะครับไม่แพ้รุ่นใดเช่นกันนะครับ หลวงพ่อท่านเนี่ยนะครับเสกหินหินก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่าท่านมีอภิญญาญาณชั้นสูง นะครับ นี่นะครับมีพุทธคมสูงมากนะครับ แล้วก็วิชามีดหมอเนี่ยนะครับเป็นของหลวงปู่เทศประสาททะเลนะครับซึ่งหลวงปู่เทศประสาททะเลนี่ก็ได้ถ่ายทอดโดยตรงเลยนะครับสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับซึ่งใครๆก็รู้จักนะครับว่าในตำรับตำรามีดหมอเนี่ยต้องยกให้หลวงพ่อเดิมอันดับหนึ่งนะครับ และทีนี้นี่นะครับหลวงพ่อพัดของเราเนี่ยนะครับได้ไปร่ำเรียนวิชามาจากหลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่งวิชาเนี่ยนะครับ เป็นวิชาของหลวงปู่เทพสัตทะเลซึ่งหลวงพ่อพัดเนี่ยเป็นเหลนแท้ๆของหลวงพ่อ เป็นเหลนแท้ๆของหลวงพ่อ หลวงปู่เทศนะครับหลวงพัดเนี่ยนะครับเป็นเหลนแท้ๆของหลวงปู่เทพสัตทะเลนะครับดังนั้นนี่ วิชามีดหมอเนี่ยถือว่าเป็นต้นตระกูลของท่านเลยนะครับดังนั้นนี่ หลวงปู่เทศเคยทำนายไว้ด้วยนะครับว่านะครับหลวงพ่อพัดจะเป็นพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งถัดมานะครับดังนั้นนี่บางท่านไปค้นข้อมูลอะไรผิดๆมาก็นะครับขอให้เข้าใจนะครับ นี่นะครับ จริงๆนี่ก็คือประมาณนี้นะครับหลวงพ่อพัดของเราเนี่ยนะครับ ได้ตำราวิชามีดหมอการทำมีดหมอเนี่ยมาจากหลวงพ่อเดิมนะครับ เรียนมามากน้อยแค่ไหนไม่รู้นะครับรู้แต่ว่าตำรับตำราเนี่ยนะครับเป็น ของต้นตระกูลนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเทศท่านก็ได้ทำนายไว้แล้วนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็ดูง่ายๆนะครับ หลวงพ่อท่านบารมีสูงขนาดไหนนะครับมีคนเข้าหาเยอะแยะมากมายนะครับเสกกันนะครับเฉพาะเหรียญปีนี้ก็เป็นพันรุ่นนะครับเพื่อนนะครับ บางท่านบอกว่าเดี๋ยวกระแสก็ตกนะครับก็ปั่นกันเองเชียร์กันเองนะครับ สุดท้ายก็ไปหาเกจิอื่นและสุดท้ายก็ได้กลับมาหาหลวงพ่อพัดเช่นเดิมนะครับ เพราะว่าทำเกจิอื่นแล้วขายไม่ได้นั่นเองนะครับส่วนมีดหมอเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับทางวัดเนี่ยจะไม่อนุญาตให้สร้างเท่าไหร่แล้วนะครับถ้าจะสร้างก็ต้องทำรูปแบบที่แตกต่างออกไปนะครับอันนี้เป็นความรู้นะครับเพื่อน นะครับสมมติว่าเนี่ยนะครับมีดที่นิยมนะครับมีคนถามผมเยอะนะครับ มีดที่ใช้เป็นลายตอกมือเนี่ยนะครับจะค่อนข้างที่จะทำยากนะครับกว่าจะเสร็จแต่ละเล่มเนี่ยใช้เวลานานนะครับส่วนมีดที่หลังๆมานี่ก็จะมีแบบปั๊มเหมือนเหรียญนะเพื่อนๆนะครับจะปั๊มกี่เล่มก็ได้นะครับปั๊มแล้วออกมาเหมือนกันหมดนะครับแต่มีดเนี่ยผมบอกเลยนะครับเอาไปเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับตำแหน่งเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะถึงจะลายเดียวกันแต่ตำแหน่งมันจะแตกต่างกันนะครับบางทีช่างมากกว่า1คนนะครับก็จะยิ่งเพี้ยนไปใหญ่เลยนะครับแต่ก็จะมีความเหมือนนะครับแต่ก็มีความแตกต่างเพราะว่าเป็นการตอกมือทีละเล่มนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าจะไปขออนุญาตวัดสร้างเนี่ยนะครับก็ห้ามแบบนี้เลยนะครับก็ต้องทำแบบใหม่นะครับก็คือเอาไปปั๊มเหมือนเหรียญนะครับปั๊มเป็นลาย โดยตรงที่ใบนะครับแล้วก็เอาไปยิงเลเซอร์นะครับที่เห็นอยู่บ่อยๆนะครับมีคนทักมาถามผมนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้จะไปแอนตี้อะไรนะครับผมบอกเลยว่า เช่าหาได้นะครับขอให้แท้เนี่ยนะครับเพื่อนๆสนใจ ชอบใจก็ถูกใจก็เช่าหากันไปนะครับอย่างยิงเลเซอร์เนี่ยก็ให้ราคาแพงนะครับเพราะว่า เอาตรงก็คือเขาไม่นิยมนะครับคนที่เล่นหาจริงๆนะอันนี้พูดตามตรงนะครับยิงเลเซอร์หรือแบบปั๊มลายเนี่ยนะครับเขาไม่นิยมนะครับเพราะว่ามันง่ายเกินไปนะครับ อันนี้ก็เป็นความจริงอยู่แล้วนะครับไปดูได้นะครับราคาถูกมากนะครับดังนั้นนี่เช่าหาก็อย่าให้มันแพง นะครับเอาที่แบบเบาๆนะครับแต่แท้แน่นอนแล้วก็นะครับหมายถึงว่าถ้าแท้แน่นอนเนี่ยมีพุทธคุณแน่นอนนั่นเองนะครับ ส่วนการตอกมือเนี่ยมันจะมีอะไรที่คลาสสิกแล้วก็มีความ เขาเรียกว่า มี story มีอะไรนี่ ดีกว่านะครับค่านิยมก็จะสูงกว่านั่นเองนะครับอันนี้คือความรู้นะครับ ดังนั้นนี่ มีดที่สร้าง หลังๆมาเนี่ยถ้าไม่ใช่ของวัดเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างออกไปนั่นเองหรือจะเป็นพวกหล่อก็มีนะครับเป็นใบหล่อแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับ นี่เป็นความรู้เลยนะครับทางร้านของเราเนี่ยนะครับมีตั้งแต่มีดนะครับหลักร้อยยันหลักหลายหมื่นนะครับ อย่างถ้าดูคลิปเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะวางได้หมดนะครับพื้นที่นะครับ นอกจากมีดแล้วก็จะมีเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะครับเหรียญหลวงพ่อนะครับวัตถุมงคลต่างๆเครื่องรางต่างๆเราก็มีนะครับก็ ติดตามที่ไทม์ไลน์ได้นะครับ หรือ Facebook ส่วนตัวนะครับที่แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับเพื่อนนะครับลองเข้าไป ศึกษาดูนะครับ นี่นะครับมีในตำนานทั้งนั้นนะครับเนี่ยนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับเพื่อนนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับ ควรจะหาเก็บไว้นะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้ก็หายากแล้วอย่างนั้นอนาคตเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับมีตังก็เช่าไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีใครเขาปล่อยนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ ใครสนใจนะครับก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะมาพบกับนี่เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ เหรียญเจ้าสัวแร่บางไผ่นะครับ อันนี้นี่ข้อมูล เคยมีลงในคลิปเก่าๆนะครับก็ไปหาดูได้นะครับ ถือว่าเป็นท่ากายสิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญมากนะครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ รองจากนะครับเหล็กไหลเหล็กน้ำพีนะครับ นี่เลยนะครับ แร่บางไผ่นะครับเพื่อนๆนะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับชื่อดีนะครับ กล่องเดิมนะครับเหลืออยู่องค์สุดท้ายนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็นะครับสีพึ่ง นะครับไตรมาสปี64นะครับรุ่นมหารวยนะครับ ถือว่าตลับใหญ่เลยนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับราคาเบาๆนะครับกล่องเดิม นะครับ นี่จะเป็นพระยอดธงนะครับ รุ่นปุญญกาโมนะครับเนื้อชนวน มวลสารนะครับ สภาพถือว่าสวยเลยนะครับ กล่องเดิมก็สนใจก็ทักมาได้นะครับหรือจะเป็นนะครับพระปิดตาปลดหนี้นะครับของดีปีลึกปี62นะครับเนื้อแร่น้ำพีนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับองค์เล็กๆนะครับกำลัง เหมาะที่จะขึ้นคอเลยนะครับกล่องเดิมนะครับหรือจะเป็นขุนแผนเสาห้า นะครับปี63นะครับรุ่น นะครับมหาเศรษฐี นะครับ ก็จะมี2เนื้อนะครับสีแดงกับสีเขียวนะครับด้านหลังจะเป็นตะกรุดทองแดงหรือตะกรุด ทองเหลืองนะครับ นี่นะครับราคาเบาๆนะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับหรือจะเป็นเหรียญมหาโภคทรัพย์นะครับ ปี58นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นของดีปีลึก นะครับที่หายากแล้วในปัจจุบันนะครับ หรือจะเป็นนะครับ พระปิตานะครับเนื้อ ชนวนนะครับ นี่เลยนะครับกล่องเดิม นะครับ พระปิตานะครับ8รอบนะครับมหาเศรษฐีนะครับ เนื้อมหาชนวนนะครับ หรือจะเป็นนะครับ พระปิตา8รอบนะครับ พระปิตานะครับ รอดทุกข์นะครับ ที่หลวงพ่อท่านนะครับตั้งชื่อให้นะครับ มวลสารต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นของดีจากทั่วประเทศเลยนะครับ นี่เลยนะครับยันครูนะครับยันพุทธซ้อนนะครับ ไม้รอดคุกนะครับ ถือว่าเป็นไม้คานที่อยู่ในเรือนจำนะครับมีอายุเป็นร้อยปีนะครับนำมาพลีเป็นมวลสาร นะครับถือเคสก็คือครับรอดคุกหรือรอดทุกข์นะครับที่หลวงพ่อท่านได้กล่าวไว้นะครับตั้งชื่อให้อย่างดีเลยนะครับ ก็นะครับบูชาห้อยติด ติดคอติดอะไรวันนี้ไว้บูชาเนี่ยนะครับก็จะ นะครับรอดจากทุกข์ไม่ทุกข์ยากนะครับไม่ลำบากแสนเข็ญนะครับหากิน ง่ายนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีเป็นแบบปิดทองนะครับ แล้วก็เลี่ยมขึ้นคอเนี่ยมานานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือได้แบบไม่ปิดทองเนี่ยมาแบ่งปันนะครับใครสนใจนะครับของดีปีลึกผมบอกเลยว่าหายากนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเจอมาแล้วก็จะเอาเพิ่งเอามาเผยแพร่นะครับผมเนี่ยห้อยอยู่ที่คอผมเนี่ยมานานแล้วนะครับตั้งแต่ เข้ามาศึกษาก็คือไปปลายปี63เนี่ยเริ่มได้ของมาก็เลี่ยมห้อยคอเลยนะครับ ชอบมากนะครับรุ่นนี้นะครับแล้วก็หายากณปัจจุบันเนี่ยหายากเลยนะครับ จะเป็นนะครับพระผงนะครับ วัดสร้างเองนะครับผสมผงพายกุมารนะครับรุ่นนี้ก็คือรุ่น นะครับ รุ่นอัครมหาเศรษฐีนะครับนี่เลยนะครับอย่างองค์นี้ก็จะเป็นนะครับ ตะกรุดเงินนี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งหายากนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ผมก็ได้มาแต่ผมจะเป็นเนื้อเขียวนะครับแล้วก็ตะกรุดทองเหลืองนะครับผมก็ห้อยคอเช่นกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับ มวลสารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับ ข้าวก้นบาท นะครับพลอยเสกนะครับ เกษานะครับเด่นๆเลยนะครับผงตะไบพระกิ่งนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะมี2ยันนะครับเป็นยันครูยันพุทธซ้อนแบบนี้ แล้วก็ยันดวงเศรษฐี นะครับอย่างองค์นี้ก็จะเป็นนะครับ ยันดวงเศรษฐีนะครับนี่นะครับ ของผมก็ที่ห้อยอยู่จะเป็นยันดวงเศรษฐีนะครับ รุ่นอัครมหาเศรษฐีนะครับก็จะมียันพุทธซ้อนกับยันดวงแบบนี้นะครับ ออกปี58นะครับ อยู่ในโบสถ์ตั้งแต่ปี58จนถึงปี62นะครับเนี่ยนะครับดูสภาพการเป็น คราบกรุนะครับ ท่านที่มองหาอยู่นะครับของดีปีลึกหายากมากๆนะครับในปัจจุบันผมบอกเลยนะครับไม่ค่อยพบเจอนะครับผมมี ท่านหนึ่งนะครับที่ทักมาจะแบ่งของให้ผมนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้แบ่งนะครับ ก็เลือกที่จะเก็บเพราะว่าเขาเก็บมาตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับแบบนี้นี่เขามีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับไม่ได้เยอะเลยนะครับสุดท้ายก็ไม่ได้แบ่งมาเลยสักองค์นะครับ ก็เปลี่ยนใจนะครับไม่ปล่อยนะครับเพราะว่าไป ขายของแถวนั้นก็แวะกราบหลวงพ่อเรื่อยๆนะครับจะมีของดีของขลังวัตถุมงคลยุคต้นๆนี่เยอะที่สุดเลยนะครับมีดต่างๆเนี่ยนะครับผมเห็นแล้วผมชอบมากเลยนะครับขอแบ่งสุดท้ายไม่ให้นะครับไม่แบ่งนะครับเปลี่ยนใจไม่ขายแล้วนะครับใครที่รู้นะครับ ใครที่รู้นะครับแล้วก็ได้บูชาศึกษาจริงๆเนี่ยจะรู้ว่าของหลวงพ่อนี่ดีจริงๆนะครับทุกรุ่นเลยนะครับตอนแรกก็ทักมาอย่างดีนะครับผมก็คุยอยู่ตั้งนานนะครับสุดท้ายก็ไม่ได้แบ่งเลยสักชิ้นนะครับ ก็มีแบบนี้อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ งั้นก็คือหลักฐานชัดเจนแน่นอนนะครับของดีนะครับ จะเป็นล่าสุดก็จะเป็นนี่เลยนะครับ พระปิดตารุ่นบูรณะโบสถ์นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับเป็น ตัวนี้จะเป็นแจกทานนะครับสร้างอยู่300องค์นะครับเป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับ ซึ่งเป็นพระที่แจกในพิธีก็จริงแต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับเช่าหากัน นะครับมีราคาแล้วนะครับเพราะว่า นะครับ เป็นแบบแช่น้ำมนต์นะครับ นี่นะครับ มีความสวยงามนะครับ หายากแล้วในปัจจุบันนะครับ จะเป็นนะครับ ลูกอม แบบนี้นี่หายากแล้วครับเป็นจีวรนะครับ ด้านในก็จะเป็นนะครับผงพิเศษต่างๆนะครับ เกศาเล็บ ต่างๆของหลวงพ่อนะครับถือว่ารุ่นนี้ถือว่ามีความพิเศษมากนะครับลูกอมนะครับ ท่านที่สนใจก็เนี่ยครับลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ จะเป็นนะครับล็อกเก็ตนะครับ ปลุกเสกนะครับ8ตุลา61นะครับเป็นล็อกเก็ตเพชรกับรุ่นแรกนะครับ ด้านหลังก็มวลสารเยอะแยะเลยนะครับ ที่เห็นกรอบนี้ไม่ใช่ กรอบเงินแท้นะครับเป็นกรอบธรรมดานะครับก็ นะครับใส่มาให้ ดูนะครับ ดูสวยงามนั่นเองนะครับ ก็บูชาไปทั้งกรอบเลยนะครับ เป็นฉากทองครับสร้างเพียง500องค์เท่านั้นนะครับ เพชรกับนะครับกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับพุทธคุณไม่ต้องห่วงนะครับมวลสารต่างๆ เยอะมากมายนะครับสร้างน้อยเพียง500องค์เท่านั้นนะครับล็อกเก็ตฉากทองเพชรกับรุ่นแรกปี61นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับหรือจะเป็นนะครับเหรียญ นะครับอันดับต้นๆนะครับของหลวงพ่อนะครับนั่นคือเหรียญหอฉันปี59นะครับ นวะลงยานะครับก็ไม่ซีเรียสที่จะปล่อยนะครับแต่พอดีไปค้นเจอนะครับก็เลยหยิบมาเผยแพร่นะครับ นี่นะครับ นวะลงยาน้ำเงินนะครับสร้างน้อยนะครับ ลงยา3สีนะครับ น้ำเงินแดงเขียวรวมกัน299เหรียญเท่านั้นนะครับ รุ่นประสบการณ์นะครับผมเองผมก็ใช้รุ่นนี้นะครับผมใช้เยอะนะครับหลายรุ่นนะครับผมมีหลายพวงนะครับ พวงพระเนี่ยนะครับนี่ของหลวงพ่อเลยนะครับศรัทธานะครับ อย่างนี้ก็อยู่บนคอเหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นนะครับเข้ามาล่าสุดนะครับก็เลื่อนสมศักดิ์สาริกาแบบนี้นี่สร้างน้อยเพียง400เล่มเท่านั้นนะครับ นี่นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับที่ตอกคำว่า นะครับเจ้าคุณนะครับที่มีดนะครับ สวยงามเลยนะครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับ จะเป็นขนาด5นิ้วนะครับก็มีแบ่งปันนะครับ นี่เลยนะครับ มีเลื่อนสุรศักดิ์นะครับขนาด5นิ้วนะครับ ก็มีแบ่งปันเช่นกันนะครับหรือจะเป็นนะครับมีดวันเกิดหลวงพ่อครบ100ปีเมื่อปี64นะครับก็มีแบ่งปันเช่นกันนะครับ แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับวัตถุมงคลนะครับ ที่ทางร้านของเรานะครับมีไว้ ให้เพื่อนๆได้เช่าหาบูชากันนะครับ สอบถามกันมาได้นะครับสนใจแบบไหนราคาไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับ สอบถามข้อมูลกันได้นะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 097-0195618 นะครับหรือ Facebook ส่วนตัวนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับเพื่อนนะครับ ชมคลิปจบแล้วนะครับก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้นะครับมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน